สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ วันนี้วันเสาร์นะครับวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ เดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ คอลัมน์เขียนโดยคุณฟองสนานจามรจันทร์ก็ให้หัวข้อเอาไว้ว่าลางฤทธิ์ตรีเทพในเมษ ต่อเมืองและคนทุกลัคนาราศี หมายความว่ายังไง เริ่มต้นอย่างนี้ครับคุณฟองสนานบอกว่าหลังจากที่เรารู้ผลการเลือกตั้งไปเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมเนี่ยนะครับ ครูโหร ลักษณ์ราชสีห์ได้โพสต์บอกเป็นคนแรก ถึงผลกระทบอันเนื่องจากดาวจรสำคัญสามดวงที่ทางโหรเนี่ยเรียกว่าตรีเทพ ได้แก่ราหูจรเจ้าของความลุ่มหลงมัวเมากำลังเดินอยู่ในราศีเมษ พระเสาร์จรหัวหน้าดาวร้ายเทพเจ้าแห่งความระทมเดินในราศีกุมส่งผลเต็มที่ไปถึงราศีเมษและพฤหัสบดีจร หัวหน้าดาวดีเดินในราศีเมษรุมส่งผลเต็มที่ทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งสามดวงคือมีทั้งดีและร้ายต่อราศีเมษที่ลัคนาเมืองสถิตอยู่ พอเห็นโพสต์ของคุณลักษณ์เนี่ยผู้เขียนซึ่งเคยเป็นนักข่าวมาก่อน มักจะด้านชาคือเห็นอะไรเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาไปหมดก็สะดุ้ง ย้อนกลับไปตรวจสอบปรากฏการณ์จากตรีเทพนี้ ทั้งที่กระทบต่อเมืองและก็คนทุกลัคนาราศีที่เริ่มเป็นมาตั้งแต่วันที่ สิบเก้า เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นมา ผลจากการตรวจสอบเนี่ยคือแจ้งกับตาสว่างโร่เด่นชัดออกมาว่าทั้งเมืองและคนทุกลัคนาราศีล้วนแต่เจอเรื่องปั่นป่วน เรื่องผันผวนเรื่องผิดฝั่งผิดฝาทั้งด้านดีและก็ด้านร้ายตามตำราสุดแต่จะเป็นเรื่องอะไรเท่านั้นเอง ด้วยเหตุนี้ผู้เขียนจึงขอให้แนวเฝ้าสังเกตระวังตัวเองอย่างน้อย เมื่อเกิดเหตุการณ์แล้วเนี่ยจะได้ไม่แปลกใจแม้จะยากมากต่อการทำนายเอาการโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อดาวใหญ่สองดวงคือพระเสาร์จรและพฤหัสบดีจรเดินผิดปกติที่ครูโหรบอกว่าอย่าทำนายเลย ไม่ถูกล็อก แต่ผู้เขียนเนี่ย จะบอกแนวกว้างๆเริ่มจาก สิบเก้า เมษายนเป็นต้นมา ไปจนถึงวันพระราหูจรย้ายราศีคือวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประการที่หนึ่งหลักโหร หลักโหรเนี่ยเมื่อตรีเทพทั้งสามดวงมีผลต่อราศีเดียวกันเช่นนี้จากหนังสือโหราศาสตร์ในวรรณคดีของอาจารย์เทพสาริกบุตร ซึ่งเป็นครูโหรผู้ล่วงลับเนี่ยบอกผลเอาไว้ว่าเป็นระยะ ที่จะผิดหวังเรื่องคู่ครอง คือหมายมั่นปั้นมือผู้ใดเอาไว้เนี่ยมักจะได้กับคนอื่นโดยที่ตนเองเนี่ยไม่คาดฝันมาก่อนเช่นได้กับคนที่เป็นแม่สื่อหรือคนที่อยู่ในสภาพต่ำกว่า สรุปคือปรากฏการณ์นี้ทำให้เกิดอาการที่เรียกว่าผิดฝาผิดฝั่งและก็ว้าวุ่น จึงระหว่าง สิบเก้า เมษายนเป็นต้นมาจนถึงวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเกิดอาการผิดฝั่งผิดฝากันอุตลุดต่อคนทุกลัคนาราศีแตกต่างกันไปตามเรื่องราวและพื้นดวงเดิมสุดแต่ว่าราศีเมษ จะเป็นขอบเขตเรื่องอะไรของคนแต่ละลัคนาราศีดังนี้ ประการที่สอง ผลที่เกิดขึ้นแล้วและคาดว่ายังจะเกิดขึ้นได้ต่อไปอีกเนี่ยก็คือ สองจุดหนึ่ง ผลต่อเมืองรัตนโกสินทร์ที่ลัคนาสถิตราศีเมษ ครูโหร ลักษณ์ราชสีห์เนี่ยได้โพสต์ เอาไว้ถึงผลต่อการเมืองหลังการเลือกตั้ง โดยอ้างตำราพระเคราะห์คู่เป็นหลักคือพระฤหัสบดีกับเสาราหูได้คู่คิดมักจะแผกผิดพลากคู่ดูหน้าขันกลับเอาธาตุชาติชู้ขึ้นชูชันถ้าอยู่สิงกุมกันกักขลา แต่ไม่ได้มีการอธิบายใดๆมากไปกว่านี้นะครับผู้เขียนเนี่ย จึงขอขยายความตามความเข้าใจเท่าที่ภูมิทางโหรจะเอื้อว่าระยะที่ตรีเทพมีผลต่อราศีเมษนี้ จะเกิดการผิดฝั่งผิดฝาว้าวุ่นในเมืองที่ลัคนาสถิตราศีเมษและมีพระอาทิตย์ดวงเดิมซึ่งเป็นตัวแทนจิตใจคนในเมือง คนมียศศักดิ์ผู้นำทุกองค์กรและการเมืองทั้งพรรคร่วมรัฐบาลและพรรคร่วมฝ่ายค้านและตำแหน่งสำคัญทางการเมืองดังที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้ที่พรรคการเมืองซึ่งได้ที่นั่งสสในสภาสิบแปดเสียงสามารถตั้งรัฐบาลได้ ขณะที่พรรคที่ได้ที่นั่งเจ็ดสิบสองที่นั่งกลับไปเป็นพรรคฝ่ายค้าน อีกปรากฏการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วตามคำทำนายจากเกณฑ์นี้และยังรอเกิดได้อีกคือแผ่นดินไหวเมื่อวันที่สิบเก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่ทะเลพม่าขนาด หกจุดศูนย์ ซึ่งรู้สึกได้ถึงกรุงเทพและนนทบุรี ข้อ สองจุดสอง ท่านที่ลัคนาสถิตราศีเมษในบรรดาสิ่งดีร้ายที่เกิดในชีวิตได้ตลอดเวลานั้น คาดปรากฏการณ์นี้จะเกิดการสั่นสะเทือนรุนแรงเกี่ยวกับขอบเขตของตัวพวกท่านเอง เกิดจากพวกท่านหรือพวกท่านต้องไปมีส่วนร่วมทั้งดีและร้ายเช่น มีเหตุให้แต่งงานกระทันหัน ใหญ่โตแต่งแล้วพลิกล็อกไม่เป็นไปตามคาดหวัง ผะอืดผะอมมากๆอันเป็นไปตามตำราพระเคราะห์คู่เป๊ะ จนผู้เขียนเนี่ยงง คนที่ให้คนอื่นยืมเงินเนี่ยจะถูกโกงแล้วก็เสียดายมาก หรือในครอบครัวอาจจะมีการโกงมรดกต้องอยู่ท่ามกลางการฟ้องร้องหรือเจ้าชะตาเปลี่ยนอาชีพที่ทำมานานเพราะว่าได้รับอนุญาตให้ไปทำงานในต่างประเทศแบบไม่คาดฝัน ห่วงหน้าพะวงหลังหรือไม่ก็ได้ตำแหน่งที่ไม่อยากจะได้ไม่อยากจะรับผิดชอบรู้สึกเหมือนถูกหลอกใช้หรือผ่าตัดใหญ่ที่ท้อง หรือนึกได้เองว่าต้องไปทวงสมบัติเก่าคืนหลังจากที่ละเลยมานานอย่างนี้เป็นต้น ข้อ สองจุดสาม ท่านที่ลัคนาสถิตราศีพฤษภ ในบรรดาสิ่งดีและร้ายทั้งหลายที่เกิดในชีวิตได้ตลอดเวลานั้น คาดว่าปรากฏการณ์นี้จะเกิดเรื่องผิดฝั่งผิดฝาว้าวุ่นเกี่ยวกับเรื่องของรายจ่าย แล้วก็ศัตรูลับหรือการถูกจำกัดเสรีภาพกักขังหน่วงเหนี่ยวให้อึดอัดหรือเนรเทศหรือซ่อนหรือกบฏหรือได้รับอันตรายจากสัตว์ใหญ่หรือจากพวกท่านที่เป็นหญิงอาจจะเกิดเรื่องผิดฝั่งผิดฝาว้าวุ่นญาติฝั่งแม่หากพวกท่านเป็นชายก็ญาติทางฝั่งพ่อเช่น เกิดปรากฏการณ์ปลวก หรือว่าศัตรูลับขึ้นคอนโดมิเนียมทั้งๆที่อยู่ชั้นสูงมากจนงงหันรีหันขวางส่วนผู้เขียนก็ช่วยงงด้วย เพราะคาดไม่ถึง หรือว่าศัตรูใหญ่รบกันอึดอัดใจเลือกทางไหนหรือฝ่ายไหนก็ไม่ได้หรือมีรายจ่ายถล่มใส่บางท่านโชคดีที่มีสมบัติเก่าขายมาช่วยหรือหงุดหงิดวุ่นวายลงทุนงานไปแล้วเงินตอบแทนไม่เข้าเป้าเกิดรายจ่ายหลายล้านอยากจะขายกิจการทิ้ง หรือไม่ก็ถูกขัดขวางหักหลังไม่ให้ต่ออายุงานหรือโดนแอบเล่นงานทางการเมืองจนสอบตกชนิดไม่คาดฝันเป็นต้น ข้อ สองจุดสี่ ท่านที่ลัคนาสถิตราศีมิถุน ในบรรดาเรื่องดีเรื่องร้ายที่เกิดในชีวิตตลอดเวลานั้น คาดว่าจะเกิดเหตุผิดฝั่งผิดฝาเกี่ยวกับเพื่อนวงสังคมหรืออาชีพรายได้พิเศษหรือความตั้งใจหรือความหวังหรือโชคลาภความสำเร็จโดยรวมของชีวิต เช่นไปตรวจร่างกายตามปกติโชคดีหมอเจอมะเร็งระยะแรกที่รักษาได้หรือไม่อยากได้ลาภ ก็ได้คือต้องกินยาตลอดชีวิตหรือขายใบจองอสังหาริมทรัพย์ได้เงินมากหรืออาการรักษาของไว้ไม่ได้คือแปลงที่ดินเดิมแบ่งล็อกขายเป็นเงินหรือว่าถือครองที่ดินเอาไว้มากตัดสินใจจะขายเพื่อล้างหนี้หรือถูกยึดสลากจึงเปลี่ยนมาขายหวยชุดหรือว่าหยุดส่งหวยใต้ดินกับเจ้ามือหลายคนเพราะถูกเอาเปรียบหรือคู่เกษียณแทนที่จะได้หยุดดังตั้งความหวังเอาไว้กลับได้ทำงานต่อหรือผิดหวังลูก หรือเครียดผิดหวังคนในบ้านทะเลาะกันอย่างนี้เป็นต้น คุณฟองสนานบอกว่าทั้งหมดเนี่ยยังไม่จบ ยังมีต่อลัคนาสถิตราศีอื่นโปรดติดตามตอนต่อไป